กินเลยลูกเว้นกินเยอะๆเว้นกินเยอะๆโอ้ยสบายใจแล้วลูกเอ้ย เออโล่งอกเซเว่นออกมาแล้วมากินข้าวกับแม่แล้วเซเว่นโถ แม่วางข้าวให้หนูทุกวันหนูก็ไม่โผล่มาแม่ใจไม่ดีเลยลูกเซเว่นออกมาแล้ว เซเว่นเอากินข้าวมาเนี่ยมาม่าเอาข้าวให้กินเร็วๆเซเว่นมาแล้วเซเว่นมานี่ระวังรถลูกระวังรถนะ ระวังรถนะเซเว่นนะ เร็วเร็วมากินข้าวลูกเนี่ยมาม่าใส่ข้าวให้เนี่ย3 ถาดเนี่ยให้ไว้ด้วยให้มาด้วยนะ เร็วเร็วเซเว่นเร็ว
กินลูก
เอ้ยแม่ดีใจเจอหนูนี่ เออนี่ เออกินข้าวลูกเออกินเยอะๆลูก เออกินลูกเอ้ยสบายใจแล้วเซเว่นมาแล้วไม่ผอมยังเลยลูกผอมมากเลยเว่นกินเยอะๆลูกกินเยอะๆกินเยอะๆนะลูกอ่ะกินเยอะๆลูกอ่ะแม่สบายใจแล้วลูกเอาไว้อ่ะ ไว้กินเลยลูกอ่ะกินเลยไม่มีนมให้ลูกกินอ่ะเร็วๆกินเร็วๆอ่ะแม่เติมให้อ่ะ กินเลยลูกเว้นกินเยอะๆเว้นกินเยอะๆ โอ้ยสบายใจแล้วลูกเอ้ย เออโล่งอกเว้นกินเยอะๆลูกกินเยอะๆจะได้อ้วนๆลูก ว่าตัวเล็ก ตาลน้ำตาลมาครับมากินน้ำแข็งมาดาวมา มาแม่แดงมาโอ้ยดาวอยากกินน้ำแข็งแม่แดงมาค่ะ อ่ะกินน้ำแข็งลูกชื่นใจชื่นใจลูก กินน้ำแข็งน้ำตาลครับเออเดี๋ยวอ้อนแม่เลยกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งลูกเออแม่แดงกินน้ำแข็งเลยเออตาลกินน้ำแข็งน้ำตาลครับมากินน้ำแข็งแล้วลูก ตาลครับดูแม่แดงกระดิกหางติ๊ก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 เอ้ยดูดาวกระดิกหางติ๊กติ๊กเอ้ยดูดีใจกินน้ำแข็งลูกเอ้ยยุ้ยเอ้ยยุ้ยดูพี่วัวกระดิกหางดิโอ้ยดีใจกันหมดเลยดูจี้ดูจี้เอ้ยยุ้ย ชื่นใจชื่นใจลูกมาทำน้ำแข็งมาให้ชื่นใจชื่นใจกินข้าวลูกมาดูมีคนเลียปะจุ้ยจุ้ย จุ้ยจุ้ยจุ้ยรักน้ำตาลดาวรักน้ำตาลโอ้ปลื้มปลื้มปลื้มมากินข้าวลูกมาโอ้กินข้าวลูก อ่ะกินข้าวกินข้าวลูก อ่ะลูกอ่ะกินข้าวลูกอ่ะโอ้ยต้องกินกับพี่น้ำตาลนะเราอ่ะโอ้ยอ้อนอ้อนอ้อนแม่แดงกินข้าวนวลกินข้าวลูกโอ้ยนวลนวลออกมาได้ยังไงนวลมาหาแม่มานวลมาเอ้ยเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินโอ้ยลูกเอ้ยมากินข้าวกินข้าวลูก นวลกินข้าวนวลกินข้าวลูก กินข้าวลูกเอ้ยอ้อนอ้อนอ้อนดูตัวเล็กอ้อนนวล กินข้าวลูกกินข้าวลูก กินข้าวลูกนวลกินเลยลูก ตาลกินเยอะๆลูก ตาลกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก แม่แดงกินเลยค่ะแม่แดงแม่แดงกินข้าวค่ะกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูก ตัวน้อยมากินนี่มา นวลให้น้องกินสิลูก นวลกินแล้วไงให้น้องกินลูก ตัวน้อยเดี๋ยวแม่เอามาให้นะแป๊บนึงให้พี่นวลกินไปก่อน ตัวน้อยนะอ่ะเนี่ยตัวน้อยกินเยอะๆลูก กินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่มาเก็บกินเลยลูกกินเลยลูก ให้น้องกินข้าวด้วยลูก เออสามสีกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก จอยกินเลยลูกจอยกินเลยน่ะหมอมาวางไว้3ถาดเนี่ย จอยกินเลยไม่ต้องกลัวม้าเออกินไปกินไปเอาเลยเนี่ยกินเลยเนี่ยหมอมาเอาวางไว้ให้กินเลยลูกเยอะๆลูกสามสีกินเยอะๆลูกเออกินซะ เปลี่ยนน้ำให้น้องเต็มๆแล้วจ้าสะอาดแล้วจ้า ดาวไม่ให้เออพี่วัวคะ ขนมไหมคะ เออใครเอาขนมอีกตัวเล็กเอาขนมไหมลูก ตัวเล็กอ่ะ แม่แดง แม่แดงขนมค่ะแม่ให้ค่ะ สามสีนี่ น้ำตาลอ่ะ แม่ให้ดาว <laughs> ตัวน้อยไหมครับ ตัวน้อยไหมคะแม่ให้ เอาเลย พี่วัวอีกอ่ะ เอาเลยลูกเอาป่ะเอาป่ะ ปีนขึ้นรถแม่เลยดูดิ อุ้ย อุ้ยเกือบล้มเลยลูก น้ำตาลลูก ใครจะกินขนมพ่อจะน้ำตาลกินขนมไหมคะอายุยอ่ะหลังอ่ะ ดำเอาเปล่า ดำเอาเปล่าอ่ะ อ่ะดำมาแม่ให้ค่ะเออกินขนมแล้วลูกอายุยยุยยุย อ่ะแม่ให้หนูอายุยยุยยุยพ่อจะน้ำตาล อันนี้ของดำนะดำมา อันนี้ของดำค่ะ อันนี้ของหลังหลังมาหลังอยู่ไหนลูก หลัง หลังมาเร็ว หลังมาเร็ว อันนี้ของหลัง กินไหมลูก กินได้กินได้ หลังของหลังครับ กินเลยลูก กินได้ มากินข้าวลูก มีน้ำแกงด้วย ข้าวหอมมะลิ มีขนมให้กินกินป่ะมา คุกกี้เนี่ยมีไส้ด้วย มีสองกินก่อนเลย ตัวเล็กเนี่ยมีไส้ด้วย อ่ะคนท้องคะเนี่ยไม่ใช่ด้วยไม่ให้อ่ะ เชิญพูด สองอ่ะคนท้องอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ บีสองอ่ะ คนท้องอ่ะลูก ตัวเล็กอ่ะ บีสองอ่ะ คนท้อง ตัวเล็กอ่ะ บีสองอ่ะ คนท้องคะ ตัวเล็กอ่ะ บีสองอ่ะ คนท้องอ่ะ หมดแล้ว นี่ก็กินขนมแล้วนะเอาอย่างอ่ะ ตัวเล็ก อ่ะบีสองอ่ะคนท้องคะ บีสองอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ หมดยังลูกคนท้อง ไม่ให้ลูก ไม่ให้ตัวเล็กอุ้ย อ่ะบีสองอ่ะ คนท้องคะ บีสองอ่ะ กินข้าวให้หมดนะน้ำแม่เติมเต็มๆให้แล้วนะ ห้องสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆ สะอาดหมดละเก็บอุจจิเรียบร้อยแล้วก็ล้างพื้นแล้วกวาดออกไปแล้ว เดี๋ยวเหลือเก็บไม้กวาด ใครก่อนตัวเล็กก่อนอ่ะบีสองอ่ะ คนท้องออกมาให้ค่ะ เออ แล้วปูที่นอนนะนอนซะนอนซะ นอนซะลูกเดี๋ยวกินข้าวให้หมดด้วยนะ นอนซะลูก ตัวเล็กอ่ะอ่ะบีสองอ่ะ คนท้องคะ เอาคนท้องแม่ให้อ๋อยังไม่หมดอ๋อไม่เอา คนท้อง อ่ะตัวเล็กอ่ะแม่ให้ คนท้องคะ ตัวเล็กก็ขนมอะคะอ่ะแม่ให้แม่ให้เออ เออ ไหนถ้าใครจะเอาขนมอีก เออจะจุยจุยจุย ใครจะขนมอีก ใครจะขนมอีกหนูจะเอาอีกเหรออ่ะแม่ให้แม่ให้อ่ะไปไปไป ไปไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก อ่ะแม่ให้ขนมเลย เร็วเร็ว ตัวเล็กก็ไปสองอันสามอันแล้วนะหนูมา อ่ะแม่ให้แม่ให้เอ้ยยื้อยื้อ เออ <laughs> ระวังรถนะได้ขนมแม่รู้อ่ะหนูเอาไปหลายอันแล้วลูกอ่ะแม่ให้ลูกเออ ให้หนูหมดเลยอ่ะสามอันกินไปหมูหยอง โอ้ยร้องอะไรดังขนาดนั้นอ่ะฮะดังไป8 บ้าน10 บ้านเลยหมูหยองอ่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะแม่ให้พิซซ่าค่ะพิซซ่า ปูบูวันพระลูกอ่ะจุ้ยอ่ะจุ้ยวันพระแม่ให้ลูกอ่ะวันพระเร็ว ทำไมขาเป็นอย่างนั้นอีกอ่ะอ้าวทำไมขาบวมอย่างนั้นน่ะ ฮะขาไปโดนอะไรมา ขาไปโดนอะไรมาลูกไหนมาหาแม่สิ มาใส่ยาดีกว่ามาลูกมาวันพระมาหาแม่มา